สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับหัวข้อคำอธิษฐานในวันนี้จะเป็นเรื่องของความสัตย์ซื่อต่อความเชื่อพี่น้องครับความสัตย์ซื่อยังคงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าพื้นฐานและเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้คนในสังคมในปัจจุบันแม้ว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆเรื่องแต่ความสัตย์ซื่อยังเป็นรากฐานของความไว้วางใจในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคู่ครองเมื่อขาดความซื่อสัตย์หรือความสัตย์ซื่อแล้วความสัมพันธ์ก็จะแตกสลายได้ง่ายการซื่อสัตย์แสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อผู้อื่น และเพราะเห็นคุณค่ากับความจริงจึงไม่หลอกลวงพวกเขาพี่น้องครับในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลแพร่หลายกระจายด้วยความรวดเร็วความไม่ซื่อสัตย์สามารถถูกเปิดเผยได้ง่ายและส่งผลเสียต่อชื่อเสียงอย่างรุนแรงองค์กรที่มีความซื่อสัตย์จะได้รับความไว้วางใจและสร้างความยั่งยืนในระยะยาว พระคัมภีร์ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์เป็นอย่างมากถือเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของผู้เชื่อและสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าพระคัมภีร์แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริงพระองค์ไม่มุสาและทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์เสมอ ดังนั้นผู้เชื่อ จึงถูกเรียกให้เป็นเหมือนกับพระองค์ พี่น้องครับ มีบุคคลในพระคัมภีร์หลายท่านที่เป็นตัวอย่างให้กับเราในความสัตย์ซื่อ ไม่ว่าจะเป็นโยเซฟที่รักษาความซื่อสัตย์แม้ถูกทดลองปฏิเสธการล่อลวงจากภรรยาของเจ้านายแม้แต่ดาเนียลก็ยืนหยัดในความจริงแม้ต้องเผชิญกับภัยอันตรายถึงชีวิต พระคัมภีร์สอนว่าความสัตย์ซื่อเป็นมากกว่าคำสอนที่ดีแต่เป็นการสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าและเป็นวิถีชีวิตที่พระองค์ทรงเรียกให้ผู้เชื่อทุกคนให้ดำเนินตามความซื่อสัตย์นำมาซึ่งพระพรความไว้วางใจและชีวิตที่เป็นพยานอันทรงพลังในโลกนี้พี่น้องครับในวันนี้ให้เรามาอธิษฐาน ถึงเรื่องความสัตย์ซื่อด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งให้เราอธิษฐานเผื่อความสัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน สุภาษิตบทที่สิบข้อที่เก้าบอกกับเราไว้ว่า คนที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ก็ดำเนินอย่างมั่นคง แต่ผู้ที่ทำทางของตนให้คดก็จะถูกเปิดโปงพี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้มีความสัตย์ซื่อในทุกด้านในชีวิตของเราทั้งในที่ลับและในที่แจ้งไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพูดจาหรือการตัดสินใจต่างๆขอความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่จะอยู่ในชีวิตของเราเสมอให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ หัวข้อที่สองให้เราอธิษฐานขอความเที่ยงธรรมในวาจาและการสื่อสาร เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าดังนั้นจงละทิ้งความเท็จ ให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตนเพราะเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกันพี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอความกล้าหาญและกำลังใจให้พูดความจริงด้วยความรักหลีกเลี่ยงที่จะพูดมุสาการนินทาและการที่พูดบิดเบือนความจริงแม้สถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่สามให้เราอธิษฐานขอความสัตย์ซื่อในการบริหารทรัพย์สิน ลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบบอกกับเราไว้ว่าคนที่สัตย์ซื่อในสิ่งของเล็กน้อยก็จะสัตย์ซื่อในของมากด้วยและคนที่ไม่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยก็จะไม่สัตย์ซื่อในของมากเช่นกัน พี่น้องครับอธิษฐานขอสติปัญญาในการจัดการบริหารเงินทองทรัพย์สินและทรัพยากรต่างๆอย่างสัตย์ซื่อรวมถึงการถวายทศางและการช่วยเหลือผู้อื่นตามที่พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่สี่ให้เราอธิษฐานขอความแน่วแน่ในความเชื่อท่ามกลางการทดลอง ยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกกับเราไว้ว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์พี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอกำลังใจให้สามารถที่จะยืนหยัดในความเชื่อเมื่อเผชิญกับการทดลองความยากลำบากหรือแรงกดดันจากสังคมขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะไม่ประนีประนอมกับความบาปหรือคำสอนที่ผิดเพี้ยนไปให้เราแน่วแน่ในความเชื่อและยืนหยัดในทางที่ถูกต้องให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ห้าให้เราอธิษฐานขอความบริสุทธิ์ใจและแรงจูงใจที่ถูกต้อง สดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อสิบบอกกับเราไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์พี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะทรงชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ขอพระเจ้าตรวจสอบเราทั้งหลายและให้เราทั้งหลายที่จะตรวจสอบแรงจูงใจ และกระทำทุกสิ่งเพื่อที่จะถวายพระสิริและพระเกียรติแด่พระองค์เพื่อที่เราทั้งหลายจะไม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแต่จะเพื่อผลประโยชน์ของพระเจ้าให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่เราจะมีแรงจูงใจที่ถูกต้องด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่หกให้เราอธิษฐานเผื่อความสัตย์ซื่อในความสัมพันธ์ โคโลสีบทที่สามข้อเก้าถึงข้อสิบ บอกกับเราไว้ว่าอย่าพูดโกหกต่อกันและกันเพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่ากับพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้วและสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างเพื่อให้รู้จักพระเจ้าพี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอความสัตย์ซื่อในความสัมพันธ์ทั้งหมดในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคู่ครองคู่สมรส ครอบครัวเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานให้เราทั้งหลายเป็นคนที่น่าไว้วางใจและรักษาคำมั่นสัญญาให้เราอธิษฐานขอความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเราด้วยกัน ในหัวข้อที่เจ็ดให้เราอธิษฐานเพื่อความสัตย์ซื่อต่อการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเรา หนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สองบอกกับเราไว้ว่ายิ่งกว่านั้นบรรดาผู้รับมอบฉันทภาระย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้พี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอความสัตย์ซื่อในการทำพันธกิจที่พระเจ้าทรงมอบหมายไว้ให้กับเราทั้งหลายแม้ว่าจะเป็นงานรับใช้ในคริสตจักรหรือการเป็นพยานการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าหรือการใช้ของประทานในการเสริมสร้างคริสตจักรให้จำเริญขึ้นให้เราสัตย์ซื่อที่จะใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรา ตามโอกาสต่างๆด้วยกันนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ในหัวข้อที่แปดให้เราอธิษฐานเผื่อการต่อสู้กับการประนีประนอมกับโลก โรมบทที่สิบสองข้อสองบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมพี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าเพื่อที่เราทั้งหลายจะไม่ประนีประนอมกับค่านิยมของโลกใบนี้หรือวัฒนธรรมบาปหรือความคิดที่ขัดกับพระวจนะธรรมของพระเจ้าแต่ที่เราทั้งหลายจะสามารถมีกำลังในการดำเนินชีวิตตามหลักการคำสอนของพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้องให้เราอธิษฐานในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่เก้าให้เราอธิษฐานเผื่อความซื่อสัตย์ในการใช้เวลา เอเฟซัสบทที่ห้าข้อ สิบห้าถึงสิบหก บอกกับเราไว้ว่าเพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญาจงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย พี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอสติปัญญาในการจัดลำดับความสำคัญใช้เวลาอย่างมีคุณค่าสมดุลระหว่างการรับใช้การใช้เวลากับครอบครัวและการพักผ่อนไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระให้เราใช้เวลาในแต่ละวันอย่างสัตย์ซื่อและมีสติปัญญาในการบริหารการใช้เวลาให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ หัวข้อสุดท้ายให้เราอธิษฐานเผื่อการรักษาใจให้บริสุทธิ์ สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจพี่น้องครับให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะระวังจิตใจความคิดและการรับรู้ต่างๆขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะหลีกเลี่ยงสื่อเนื้อหาหรือสิ่งที่ทำให้ใจของเราห่างเหินจากพระเจ้าและขอพระเจ้าที่จะเฝ้าเตือนจิตใจเราให้แสวงหาพระองค์อยู่เสมอให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่จะสามารถรักษาจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ได้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ให้เรารวมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นความจริงและชีวิต ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริงผู้ไม่เคยมุสาพระองค์ไม่เคยหลอกลวงข้าพระองค์ทั้งหลายวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ถ่อมขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระคุณความสัตย์ซื่อให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตแม้ว่าในโลกใบนี้ที่จะเต็มไปด้วยคำโกหกการหลอกลวงสังคมที่บิดเบือนความจริงเพื่อผลประโยชน์ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสามารถพูดความจริงด้วยความรักไม่ใช่เพื่อทำร้ายหรือดูถูกผู้อื่นข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสัตย์ซื่อในการทำงานไม่โกงเวลาไม่ขโมยทรัพยากรของเจ้านายขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่จะตรงไปตรงมาในความสัมพันธ์ไม่แสร้งทำเป็นเหมือนกับคนที่ไม่ใช่ตัวเองขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะซื่อตรงในการเงินจ่ายภาษีอย่างครบถ้วนไม่โกงในร้านค้าขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสัตย์ซื่อกับตัวเองที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกล้ายอมรับความอ่อนแอจุดด้อยและความผิดพลาดของตนเองและพึ่งพาให้พระองค์ทรงเข้ามาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเผชิญกับการทดลองเมื่อการโกหกดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าและปลอดภัยกว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายว่าพระองค์ทรงเห็นทุกสิ่งและความซื่อสัตย์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยึดมั่นในพระองค์จะนำมาซึ่งพระพรในระยะยาวขอฝากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะยืนหยัดในความจริงด้วยใจรักดำเนินชีวิตในความสัตย์ซื่อและความถูกต้องของพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและขอพระเจ้าอวยพระพรที่เราทั้งหลายจะสามารถยืนหยัดในความจริงบนสังคมที่เต็มไปด้วยคำหลอกลวงได้ขอพระเจ้าอวยพรครับ